สมัยนบีสุลัยมาน มีสาวกนบีสุลัยมานก็ถือว่าเป็นเพื่อนของนบีสุลัยมานด้วยนั่นแหละ กลัว คนคนหนึ่งเดี๋ยวก็หันแลเดี๋ยวก็หันแลหันแลหน้าแก ทีนี้ก็เลยแปลกใจเป็นบุคคลที่แกไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็น แต่ทำไมดูหน้าตาแกจังเลย ทีนี้ก็เลยฟ้อง บอกให้นบีสุลัยมานรู้นบีสุลัยมานก็เลยบอกว่าคนที่เจ้าบอกนั่นคือมาลิกิลเมา ไม่ใช่คนธรรมดามาลิกิลเมา แกกลัวจังแกก็เลยบอกว่าแกกลัวจังว่าดูหน้าตาแกกลัวมากนบีสุลัยมานก็บอกว่าไม่ต้องกลัว แกมาก็เรื่องของแก ถ้าเราไม่ถึงอาญา เราก็หาตายไหม ทีนี้ความที่แกกลัว แกก็เลยขอกับนบีสุลัยมานว่า ช่วยส่งแกไปประเทศจีนไปเมืองจีนนู้นได้ไหมล่ะ ให้ไปจากนี้ให้พ้นนี่แกกลัวนี่นบีสุลัยมานจะเอาอย่างนั้นเนอะถึงขนาดนั้นเชียว คนนั้นบอกว่าเอาแบบนั้นแหละ ทีนี้นบีสุลัยมานก็ใช้ก้อนเมฆอะไรให้ปาชายหนุ่มคนนี้ไป ปาไปพอถึงนู่นลงดินปั๊บคนนั้นตายเลย ที่จะบอกนี้ก็คือหนึ่งอาญาประวิงไม่ได้สองนบีสุลัยมานนั้น ใช้สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ นี่ผมไม่ใช่เล่าเรื่องจักวงควานฟ้าหน้าดำนะไม่ใช่นะ อันนี้คือประวัติศาสตร์จริงนะครับ